200,000 300,000คุณหมออยากได้ไหมเดี๋ยวเจซื้อมาขายให้
โอ้ผมรู้แล้วทำไมหมอถึงโอเคครับผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจทุกอย่างแล้วผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจทุกอย่างแล้วทั้งสภาเอ้ยทั้งทีซีทั้งแพทย์ผมเข้าใจแล้ว
ขึ้นรถไปกับหนูไหมล่ะ
แล้วแต่
ประมาณ
การขับรถอะ
เอางี้เลิกซุยเอากี่บาท ซุยจัดเลยนายอ่ะโหนาย
มีแล้วเหรอ
อย่าเล่นอย่างอื่นได้เลยครับนี่ห้ามเล่น เล่นไปแกล้งกับพวกไอ้นั่นพวกไอ้จูบพวกอะไรเงี้ยได้พวกไอ้จูบพวกไอ้เจ๊เงี้ยได้แต่ว่านี่มันไอ้นี่ไงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวมึงโดนนะโดนคนประนามนะกูบอกก่อนนะ
ไอ้เพื่อนมันเล่นเดี๋ยวเราเมื่อกี้เรามี7 คนนะ
ผมชื่อเนี่ย
ไม่ให้คนอื่นเล่นก็ได้พี่เดี๋ยว
สวัสดีครับผม
ยืน
สวัสดีครับ ผมขอเล่นด้วยได้ไหมครับ ผมชื่อปาเจโร่ เป็นเพื่อนของปาเจลา อ้าวคืออะไร
โดนกักไอ้เหี้ย
อ๋อโดนกักเหรอ โดนกักศพเหรอ
เอ้ยมึงเล่นเอ็มนาคนหนึ่งดิ
เดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยว
ได้จ้า เดี๋ยวฉันเล่นให้จ้า ได้จ้า ได้จ้า ได้จ้า
ไอ้เพื่อนมันออกวงเลื่อนรถได้แล้วเพื่อน
ได้จ้า ได้จ้า
นายลืมดูไหมเลื่อนรถออกวง
ได้จ้า
อะไรปิ้งไก่ อะไร โอ้เราไอ้เหี้ยเพิ่งคิดได้สัตว์โอ้โห เที่ยวไอ้เหี้ยไปดิ
ได้จ้า ได้จ้า
ชายจ๋าลูก
กูกำลังจริงจังกับร้านอยู่ไอ้เหี้ย
ได้จ้า
จริงจังอยู่แล้วพี่จริงจังกับร้านอยู่ไหมโอเค ลืม
หมอครับแล้วเมื่อไหร่สีเนื้อจะโดนปรับครับที่อุ้มศพไปต่อหน้าหมอ แล้วแต่นะแล้วแต่ครับ
หมอกับตำรวจไม่มีสิทธิ์เข้า ต้องรอให้เขางัดเสร็จก่อน เขา ความดี
เฮ้ย พี่ยังคมอยู่ไหมจ๊ะ คมจ้า
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ดังดังเสียงดังจัดเลยเสียงดัง
คมจ้า
ดังดังดังเดี๋ยวดังเลย เหี้ยดังไหม
พี่ชายจ๋า
เฮ้ยมึงขออะไรวะมึงมาอ้อนวอนอะไรวะไอ้หนุ่ม มึงวิ่งมาเปิดกระซิบอ้อนวอนอะไรกูวะไอ้จ้า ไอ้จ้า
บัตเตอร์จะ
เฮ้ย เอ้ยกูถามจริงถามเอ้ยมึงเสียความมั่นใจไปเนี่ยกูจะได้ไม่แซว
ไม่
โอ้โหกล้าพูดเลยทีเดียว
กูจะได้ไม่แซว
ไม่จะมัน ความมั่นใจจ้า แต่ว่าถ้าเจตี้อย่า
ฮ่าแต่ว่ากูใหญ่
อะไรก็ผมก็พูดเพราะ
ก็ได้
ผมก็พูดเพราะปกติไงนาย
ก็ดีแล้วจ้าจริงไหม
ตัวไปมุกเลยเนี่ยตัวปล่อยมุกเลยไอเดี๋ยวอยู่ในแก๊งเราแหละไปไหนเอ้ยเฮีย
มัน
เรามี10 คนเนาะ
ตอนนี้พวกมันเข้าได้เรื่อย
ว่ามันเข้าได้หมดแหละเนาะมันแพ้ไงแต่ตื่นเต้นไหมไม่ใช่แต่พี่พายยังลั่น
เริ่มแล้วพี่ลั่นเลยพี่
เฮ้ยมาเลยเยอะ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 
พี่สาวหนูว่าเอ้ย
คนนี้กันแล้วหลบเร็ว
กักศพ
คมจ้า เดี๋ยวดู
พี่ชายเอาแต่ผม
คมจ้า
นี่เกิดพี่ตัวนี้เกิด
เฮ้ยโอ้โหพี่เอาถึงข้างบน
เรือไหลลงด้วยเอาง่าย
เขาเรียกว่าอะไรหล่อลื่นหล่อลื่น
เรียกว่าหล่อไหลหล่อไหลแล้วหล่อไหลหล่อไหลหล่อไหล
หล่อไหล
หล่อไหลหล่อไหลเอ้ยเดี๋ยวงานให้เดี๋ยวงานให้นาย เดี๋ยวงานให้จ้า
หล่อไหลหล่อ ข้างนอกผมพองัดได้อยู่แต่ข้างในไม่ไหวไวจัดเลย
งั้นไงครับต้องทำอะไรครับ
กด E แล้วพี่แล้วมันต้องกดให้มันตรงกับหลอดสี
อ๋อโอเคครับผม โอเคครับผม โอ้โห ไวจัด ไหนอะ
ข้างในครับพี่ตรงนี้ครับประตูนี้ครับ
โอเคครับ
อันนี้ไวครับพี่ผมไม่ได้นะ หลังด้วยครับพี่หลังด้วย
เฮ้ยเขาทำไมใครงานวันเนี่ย
ใช่พี่ผมก็ไม่ได้ผมได้แค่2 รอบไปทีที่3ไม่ไหวอะมันไวเกิน
เฮ้ยเสร็จแล้วเอ้า
เฮ้ยเอาดีพี่
เฮ้ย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 มันพอได้อยู่นะมันถือว่ามันก็ยังพอได้อยู่ อ้าวแล้วทำไงต่อ เดี๋ยววงมันหายเองใช่ไหม
ไวพี่โคตรไวอะ เล็กมากพี่คือแบบต้องเป๊ะแต่
ธรรมดาผมพอดีว่าดูด้วยครับว่า ใครดูด้วยครับว่าใครงัด <coughs> นิดนึงครับผม ได้ครับขออนุญาตจบครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
ลองไว้นะครับเดี๋ยวแก๊งนี้เขาจะอุ้มเพื่อนต่อหน้าหมอไปชุบอีก ไม่ไหวแล้วแบบนี้
ใช่ใช่ไปสั่งเองเขาไม่ได้เล่นแอมเร็วเกิน
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
พอเวลาเริ่มเนี่ยไม่ว่าแก๊งไหนก็มาเติมได้เลยใช่ไหม
ใช่เติมได้หมดเพราะ
เดี๋ยวน่าจะปิดวงครับ อันนี้แค่ ทำตัว beta เฉย
อ๋อ
ถ้าเล่น
จริงจะไม่มีวง
เล่นจริงอะตอนทำระบบเสร็จจริงอาจจะไม่มีวงก็คือจะสามารถเติมได้เรื่อยๆตาม
ใช่ป่ะ
แนวทางของสภา
ใช่ป่ะ
ตามกฎของสภาเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
ใช่ป่ะ
ชิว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 
ไม้เดียวไม้เดียวไม้เดียว ไม้เดียวไม้เดียวไม้เดียว
ควักเข็มขึ้นมา
ไม้เดียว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  ไม้เดียวไม้เดียว
เล่นทีเผลอใช่ป่ะ
แบบอันนี้ครับชุบออแต่เลือดเต็ม
ผมไม่เคยเล่นที่เผลอครับ เวลาผมจะรักใครผมตั้งใจเลยผมไม่เผลอหรอกผมตั้งใจเลยเวลาผมจะรักใครอะผมไม่เผลอหรอกคนสวย
โทษพี่ นี่ใครพี่
จริงไหมจ๊ะจริงจ้า
จริงจ้ะ
พี่ชื่อเจดอทปะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
โอเคพี่
ลุงหาบักเจอ
ทีเดียว
ลูกเอาข้าวปะลูก
โอ้เจวินดิฟ
มีข้าวกินไหม
ไม้เดียวครับผมไม้เดียว ไม้เดียว ไม้เดียวใช่ครับ
เบิกที่พี่แครอทนะครับของอยู่ที่พี่แครอทพี่หลอดเอาของมาไหมเนี่ย
มีใครเลือดขึ้นไหมมีใครเลือด
ผมครับผม
ฮะ โอเคครับ
มีเจต่ออยู่ในตู้ให้ไปเอาไหม
ก็เอาไว้ในตัวเลยดิ
มีของ
ก็แบบเอาแยกไว้อะมันแยกได้ไม่ใช่เหรอที่แบบ
มากันเนี่ยนะกลัวของเสีย โอ้เหนื่อยว่ะ
เฮ้ย ไม่มีเกาะไม่มีเพลเหรอครับออกไว้ก่อนเลย
นี่นะ ไม่ที่เขาประกาศ
ให้ทำอะไรอ่ะ
เกาะเพลงหายากอยู่
หายากดิเพื่อนหายากสุดแล้ว
ก็มันยังไม่ถึงเวลาไง เนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วเนี่ย
หาโคตรยากเลยเพื่อน
ยังไม่ได้
ถ้าเอางี้นะอันนี้กูแบบคิดคนเดียวนะคิดขึ้นตื้นๆเลยนะถ้ากูเป็นสภานะกูอ่ะจะให้ แก๊งละ1,000ตัวแล้วก็เพนอีก อย่างละพันแต่อันนี้กูคิดเล่นๆนะ คือเสร็จตังค์อ่ะ คิดเล่นๆเฉยๆแต่ว่า
เขาจะได้กล้าตีกันใช่ไหมเขาจะได้
คือถ้าบอกว่าเอ้ยไม่มีใครมา test เลยวะเอ้าแล้วของที่ไหนของ test ใครจะมาเสีย
ถูกต้อง
เออมันคิดหน่อยคิดหน่อยคิดหน่อย
ทุกวันนี้กูใช้แพ็คอะแพ็ค supply เล่นอยู่ไหนชีวิตกูจะหมดแล้วมี30เนี่ยหมดแล้วเนี่ย ชีวิตรันโฮสจัดเลย เออควรแจกทับพันนะ
เราเล่นพันอาจจะเยอะไปสักคนละห้าแก๊งละ500ครอบครัวละ500อะไรเงี้ยก็ป่าไปแก๊งละ500ครอบครัวละ250ก็ยังโอเคกว่าแบบ test ฟรีอะไรเงี้ย
ให้เขามาช่วย test
เหนียวล่ะนายเหนียวล่ะเหนียวล่ะผมไม่ค่อยกินข้าวเหนียวเลยผมกินข้าวสวยเลยผมก็เลยเป็นคนใจกว้างไงผมไม่ค่อยกินข้าวเหนียว
เอาไปเอาไป
ครับฮุนเซนอะเย้ฮุนเซน
เออ ผมฮุนมานิเย่อะ
ว่าอีกา
ตอนนี้ประชาชนยังไม่ได้นะครับ
ลุงเกาะ
ฉายาใหม่แล้วนี่หล่อไหลหล่อไหล
มาเล่นเลยครับเล่นหรอ
เมื่อกี้โดดแค่ถังขยะชั้นที่สองแต่ว่าสไลด์ผู้หญิงลงมาได้ไงว่างงจัดอะ
โอ้ยไม่แจกเอาแต่ของตัวเองเล่นจนหมดเลยนี่
แป๊บนึงเดี๋ยวแจกเราแป๊บนึง
อะไร9ตัวลุง
อะไรนะเอามาทำอะไร
ผมอันนี้ไอ้เกาะ
เฮ้ยคุณพี่ผมขาวครับผมขอคุยด้วยนะครับ คุณ
พี่เบย์ช่วยหนูด้วยพี่เบย์พี่สาม
คุณมานี่หน่อยครับ เฮ้ยคุณเรียกเพื่อนช่วยได้ไงครับผมจะคุยกับคุณมานี่ก่อนครับคุณผู้หญิงไม่งั้นผมจะฟาดแก๊งคุณนะ
เจ๊เราจะโดนฟาด
มานี่หน่อยครับคุณผมขาวครับ ผมอยากคุยด้วยครับ
ครับ
ขอคุยด้วยหน่อยครับผม
ตรงนี้ได้เลยครับ
คนเยอะครับผมไม่ชอบผมเป็น introvert ครับผม
จุกพี่จีน่าไปหนึ่งแมตช์
คุณ
ครับ
แป๊บเดียวครับไม่เกิน2 นาทีครับผม
พี่เจ
อยู่ตรงนู้น
ไปเป็นเพื่อนหนูหน่อย
ไม่เอา
เดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวผมให้
อ้าวคุณกลัวผมเหรอครับ
ให้เงิน
หรือว่าคุณไม่คุยกับผู้ชาย
ทั้งหมดเลย
อ๋อ
ผมจะได้เข้าใจถูก เอ้า คุณจะแป๊บอะไรครับ
ใช่ไหมเนี่ยน้องโอ้ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย
ไหนอะเอ้า
พี่แครอท
คุณเรียกเพื่อนช่วยทำไมผมแค่จะถามคำถามคุณคำถามเดียวเอง
ครับถามตรงนี้ได้เลยครับ
เนี่ยผมถามไปแล้วครับว่าคุณไม่คุยกับผู้ชายเหรอ
คุยครับคุยได้ครับ
แล้วคุณจะเดินหนีทำไมครับ
เออครับ
กลัวผมเหรอ
เพื่อน
กลัวไหมครับ
อันนี้ใครอ่ะเหมือนเธอเหรอ วายุ
กลัวไหมครับกลัวไหม
แบบ เออ
แล้วถ้ากลัวกลัวเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้จักครับ
เอ้าก็ทักทาย make friend อ่ะ คุณไม่อยากมีเพื่อนเหรอครับ
มีแล้วครับ
อ้าวแล้วเพื่อนผู้ชายไม่อยากมีบ้างเหรอ
เออพอแล้วครับ
เสียใจแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาคุยใหม่
ไปคน ถามไอ้วายุ
บอกเข้าได้แล้ว เดี๋ยว
<laughs> อ้าวคุณมาต่อยคนในแก๊งได้ไงครับ
โอ้สองทีแล้วเอา
อ้าว
เพื่อนครับมีเพื่อนอยู่ในแก๊งนี้เนาะ
อะไรครับ
ทำไม
อ้าวแล้วมาทำไมอะไรครับ
อะไรครับจะมาหาเพื่อน
อะไรครับอะไรอะไรอะ
พี่จะมาหาเพื่อน
อะไรครับอะไร
ทำไม
อะไร
อะไรแล้วอะไรล่ะ
อะไรอะ
แล้วเราเล่นได้ไหมนี่เขาให้
อะไร
เล่นไม่ใช่
อะไรอะไร
อะไรอะไรทำไมอ่ะ
อะไร
อะไรอะไรล่ะ
อะไรอะ
จะมาหาเพื่อนเจ๊ทำไม
ทำไมครับ
ทำไมล่ะ
แล้วต่อยเพื่อนผมไหมครับในแก๊งอะ
อ๋อก็เจขอโทษไปแล้วทำไมไม่หายหรอ
สองทีเรียกว่าขอโทษแล้วหายไหมครับ
เอาค่าเสียหายไหมล่ะ
พอจ่ายแล้วครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
เอาทั้งหมดที่มีอะ
ไม่ให้อ่ะ
อ้าว
ก็ไม่ให้อ่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวงานร้านจบเจอกัน
ได้ ได้แล้ว
เฮ้ยกูบอกให้นะเพื่อนคือก่อนแล้วเนี่ยกูไปขายยาไก่แจ็คใช่ป่ะคนนี้แหละเสียงนี้เลยแต่ว่าล้อหลอกอ่ะ
โอเค
ล้อหลอกจัดเลย
เมื่อกี้เขายิ้มมุมปาก
เดี๋ยวจบนี้มึงเอาเลยหมดยัง
แล้วกัน
ตั้งอยู่ตั้งอยู่ตั้งอยู่
สวยหมดยังงัดดิไหนเดี๋ยวร้านเหรอไม่น่าไหวเฮ้ยปล่อยดีกว่าไม่ปล่อยดีกว่าเอาไปรวมไหมกูอีกแล้วเหรองั้นเลย <laughs> งั้นเลยเอาเลย
ไม่เอาไม่เอาเพื่อน
งั้นแล้วนี่งั้นหลังไว้นี่
ยังไม่งัดเลยเนี่ยผมยัง
พี่เวลายังไม่จบ
เนี่ยอยู่นี้ของผมเนี่ย
นี่มีเลย งัดได้รอบเดียว
ไม่ขึ้นนะของผมก็ไม่ขึ้น
เหลือข้างหลังแล้วป่ะ
เหลือข้างหลังเปล่า
ใครมาแอบงัดไว้อ่ะ
ไม่มีนะ
อ้าวคือ
ต้องถามเดฟต้องถาม
ถามไม่ได้จะได้จบ
ฮัลโหลครับ
เพื่อนเราไปไหนหมดไม่มีใครเข้าวอร์เลยเข้าวอร์
เอาศพเขาออกมาเลย
เนี่ยบอกเดฟดิเอาวงบีบวะเนี่ยใช่ปะเนี่ยวงบีบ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 
เดฟครับร้านมันงัดไม่ได้ครับ
บอกให้เราไปเขาน่าจะเข้าไปดู
หน้างานได้คนละรอบป่ะวะแล้วก็หน้าแก้เดี๋ยวเขาแก้ให้เอ้ยมานี่เจ็ดไม่ดิ เดี๋ยวมึงบอกน้องเราโอเคปะก็คือเดี๋ยวมึงทำวัฒนธรรมที่นี่เลยว่าถ้าสมมติว่าใครเป็นพวก ที่แบบติดกล้องอ่ะมึงก็ชุบเลยโอเคปะไม่ต้องปล่อยให้นอนเปื่อยอ่ะ
โอเคมันได้ มึงรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะติดกล้องอ่ะแบบ GoPro อ่ะมึงอยากเขานอนนะมึงก็ชุบเขาเล่นเสร็จก็ชุบอ่ะเข้าใจปะ
ได้ครับ
เล่นจริงก็คือให้ชุบเขาขึ้นมาคนหนึ่งอ่ะคนแบบชุบมาแล้วเขาให้ชุบแค่คนเดียวนะแล้วให้เขาไปชุบเพื่อนต่ออะไรเงี้ย
ถ้าหมอไม่อยู่ก็ชุบให้เขาเลย
ใช่ใช่ถ้าหมอไม่อยู่ถ้าหมอมาช้ามึงชุบให้เขาเลยชุบคนแบบติด GoPro อ่ะมึงน่าจะรู้แหละมีใครบ้างที่ stream อ่ะฝั่ง
เราเล่นกับเขา
ฝ่ายตรงข้ามเหรอ
หรือไม่ก็ชุบไปเลยก็ได้
ใช่
ก็ชุบไปเลย
ไอการเล่นจับคู่เนี่ยส่วนตัวมองว่ามันอยู่ที่การตกลงของ
ทุกคนเนี่ย
แก๊งกันมากกว่า
ทุกแก๊งเลยทุกครอบครัวชุบหมดอะแต่ว่าชุบแค่คนเดียวแล้วให้เขาไปชุบต่อ
มันเลยมีกำหนดวงแต่ถ้าตามปกติ
สองคนพอแล้วที่นะกูจะบอกวิธีเล่นถ้าสมมติว่าร้านจริงมาปุ๊บกูจะเอา20คนเนี่ยไปเล่น1 ล้านสมมตินะอันนี้สมมตินะ1 ล้านพอเราชนะใช่ปะ19คนที่เหลือมึงออกไปอีกร้านหนึ่งเลยเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมันจะไล่ตอนเรางัดเสร็จ19คนไปร้านอื่นต่อเลยแล้วเหลือทิ้ง1คนไว้งัด
ไม่ต้องเหลือคนไว้คุมหรอพี่
เขาจะทำอะไรเขาจะใส่ระบบไพ่เข้ามา เราแบบไอเนี่ยไดอะไดโล สุ่มมาละสุ่มตัวเลขอะนะ แล้วใครคู่กับคนไหนอะไรเงี้ยเหรอ
เขาเสนอเมื่อกี้เป็นระบบเหมือนจับคู่ครับเหมือนกับว่า ให้แก๊งจับคู่กันแบบจับคู่เล่นนะครับ สมมติว่าถ้ามี4กลุ่มก็แบ่งเป็น2-2แล้วก็
เนี่ยระบบมันออกเนี่ยระบบมันแค่ขึ้นบนหัวแค่ตัวเลขอะ นั่นแหละแค่กดก็คือ ก็แค่สร้างจุดขึ้นมา1คอร์ดใช่ป่ะ แล้วก็ ทำให้มัน มีตัวเลขบนหัวให้มันสุ่มเลข1 ถึง 5แล้วพอกดเริ่มใช่ป่ะ ถ้าเข้าวงมาปุ๊บก็ให้มันเช็คที่บัตร faction อะ แล้วก็ทำให้มันไปกด G กดอะไรก็ได้แล้วก็เริ่มสุ่มตอนเวลาหมดปึ้ง แล้วก็เห็นว่าใครคู่ใครอันนี้น่าต้องรออัปเดต แต่จริงๆใช้จับเองง่ายสุดไปบอกเขาจับเอง
ใช่ผมมองว่ามันควรเป็น gameplay ของผู้เล่นที่จะคุยกันมากกว่า
ใช่ใช่จับเองง่ายสุด ไม่ต้องทำระบบเลย บางอย่างอะ
อ๋อที่ว่าใส่ก่อนแล้วชุบใช่ไหมพี่
อยากให้กลับนะเพราะมันเล่นได้แบบฟรีสไตล์มันไม่ใช่กิจกรรมมาตรงนี้ นะ
ถาม feedback แก๊งกันนะครับว่าอยากให้เพิ่มตรงไหนหรือว่าให้อยาก ปรับอะไร ดูเข้ามาแจ้งผมอีกทีนึงครับ ผมจะได้บอกแจ้ง dev ให้ว่าอยากให้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไหนหรือว่าอะไรไง ว่าใครเจอ bug อะไรไงอ่ะอย่างล่าสุดที่เจอก็คือไอ้งัดไม่ได้ใช่ไหมล่าสุด
ไม่ได้ไม่ขึ้นให้
โอเคเดี๋ยวผม
มองหน้ามีอะไรแบบ
ผมเราไหน
ใครมองหน้าครับ
ก็เดี๋ยวให้ลุงประสานแก๊งเลยนะครับ
เอาไม่เก่าแล้วเหรอครับ
แจกเพนให้อีกทีนึง
เขาเรียกว่ามองหน้า
แต่ว่า
มองอะไรครับ
อยากให้กักศพได้วะเพราะว่ามันไม่ใช่กิจกรรม
แบบไหนมองหน้าครับ
เล่นเล่นมันก็ได้จบไวอ่ะเพราะเขาได้แบบรีบจบ
แบบนี้เหรอครับ
มันแล้วแต่ฟรีสไตล์ด้วย
มองหน้าทำอะไรได้บ้างครับ
มันอยู่ที่พี่มันอยู่ที่พี่ชินพี่
ผมให้ผมแจกเพนกับกล่องคนละ20 บาทในพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลย
อ่า
ครับ
อยู่ที่พี่ตัดสินใจพี่ชินเลยนะพี่ก็ทำกฎมาเลยพี่
ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไปเอากฎออกเลยเรื่องกักศพอ่ะให้กักได้เพราะตรงนี้มันไม่ให้
เอ้ยพี่ช็อต airdrop 1 ทุ่มหน่อยได้ป่ะครับ
เออไม่นายไม่เอาอะไรเลยนายคิดโหมึงเอ้ยโทษครับ
airdrop สำคัญนะครับพี่ airdrop 1 ทุ่มหายไปครับ
เมื่อกี้ที่มองหน้าเมื่อกี้หาอะไรครับใครมองหน้าผม
ไม่มาครับ
มองหน้าหาอะไรครับ มองหน้าผมหาเรื่องหรือว่าหารักครับ
มาลองกัน
ใครเอดีเยอะบ้าง
ถ้าหาเรื่องอ้าวไปไหนแล้ว
เข้าตัวอะไรประมาณนี้
ฮัลโหลครับอ้าวไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะเอ้ยไปไหนแล้ววะน้องอ๋อโอเคถ้าหาเรื่องผมคงไม่มีหรอกนะครับแต่ว่าถ้าหารักผมพอมีให้อยู่สนใจไหมครับ
ไหนผมก็เป็นเพื่อนกันไง
โอ้แซวเล่นครับผมโหจริงจังเกินบางอย่างอ่ะ
โอ้โหไม่
โอ้จริงจังเกินพูดอยู่ที่โลกนี้ใครจะมาพูดเรื่องความรักความใคร่
ก็เห็นพี่อยู่พูดอยู่คนเดียวเนี่ย
จะรักกับผมไหมล่ะถ้างั้นอะ
ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเอ็ม
ฮะ
มันได้เยอะขนาดนั้นเลย
คือสนใจเหรอครับที่สนอะไรสนใจเหรอ
อะไร
สนใจผมเรื่องความรักเหรอทำไม
เฮ้ยไปเซ็ตของดิ
ทำไมครับ
มาขอของเจเนดอกยังไม่ให้นะโอ้ย
มันบอกให้นายด้วยนะมันยังมีงัดอยู่นะ
อะไรครับมีอะไรครับ
โดนทุกทิศทุกทางเลยว่ะ
ดอกอะดอกเพื่อนดอกเยอะ
อย่างไม่ดีนะกลัวจริงนะเรื่องที่กูบอกเมื่อกี้กลัวจริงนะเดี๋ยวรอดอกจบก่อน
ได้แล้วแต่นายเลยเพื่อนผมได้หมดอยู่แล้ว
เอ้ยผมเข้าครอบครัวไม่ได้
แก๊ง
ครับ
อ้าวที่นี่เราไม่ได้นับอยู่แบบแก๊งไหมเหรอเราอยู่แบบครอบครัวไหมเหรอทำไมเราเข้าครอบครัวไม่ได้
1/4 ไมล์
เออนายไม่ใช้ชีวิต1/4ไมล์อ่ะโอ้อีโอเค